สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ นะครับ มาดูคนหาปลาไหลนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะหาได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยครับ
เป็นหยังครับ ฮะ แย่ฮูปลาไหล โอ้ เบิ่งก่อน แย่จั่งใด เอามาแย่เบิดมื้อบ่ครับเนี่ย มามื้อแลง โอ้ ฮะ อ๋อ ยามมื้อคืนเอาเบ็ดมาใส่เอาติ บ่ค่อยกิน เอาเหยื่อหยังล่ะล่อ โอ้ โอ้ อยู่ทางเทิงนี้ติ อ๋อ มาใส่จักโมง มาใส่ ค่ำมันติ โอ้ บ่อนนี้ก็มีบ่เนี่ย เหรอ อ๋อ บ่โตส่ำ 2 นิ้วติ ด้ามมีดอ่ะ โอ้ บ่โตเกือบโลตินะ
โตละเป็นโลก็มี
โอ้ เห็นเขาล่อเอา บางคน เห็นเขาล่อเอา
ล่อไหน
เหรอ
หย่อน
หย่อนลงไป
หย่อนลงล่อ
แล้วเราค่อยๆ ดึงขึ้นมาบ่
ดึงขึ้นดึงลง เนี่ยมันดิ้น
โอ้
บ่ดิ้นก็บ่กิน ตัวนี้มันก็สลัด มันแก้มันกิน
โอ้ มันบ่ออกลูกเป็นโตนะ
บ่
เอาเป็นไข่ดิ อ๋อ มันเป็นฮ่องจังซี่ติ โอ้ มันคือไงกบเนี่ยบ่
ฮูเก้าปู หรืออาจจะเป็นปูก็ได้ เหรอ ฮูนี่
มันหลายกว่า
โอ้ นี่อาจจะเป็นฮูเก้าปูนั่นน่ะ
เหรอ
คือตัวเนาะ
มันเป็นฮูกว่านะ เคยไปหานำสระหมู่
นี่ข้างใน
จังรู้ว่าปลาไหลมันหันสังใดอะ
เออ มันขึ้น
โวกโวกอะ เหยียบไปอะ
ฮูแห้งเนี่ย
ครับ
แกะฮูแห้งเนี่ยนำลงไป
ครับ อยู่ตกไงไงเดี๋ยวละ
ถ่ายฮอตเนี่ย ตัวไหนก็ได้
ขายไป
ถ่ายคนนี้ นี่นะ แต่ตัวน้อยให้ระวัง ตัวน้อยในสวบรถน่ะ ต้องมือไง
อ๋อ
เคยพูดละ <coughs> เหมือนคน น้อยไปเอาปลากัน น้องจะประทาน ก็ไปจกพ่อนี่น่ะ
อืม
เนี่ยก็ไปจกพ่อมันใช่ว่ามันอาหาร อย่างนี้นะ
อย่างดิ้นก็กินเบิดแล้วซวบเบิดแล้ว
น้ำมันแห้งดิเราตกกันตะฟังเล่นน่ะ
ครับ ครับ
แต่เด็กน้อยเนาะ <coughs> เก็บไว้เก็บเข้าไว้
หาบ่ยากอะเนาะเฮีย
นี่น่าจะเป็น เนี่ยเก็บเข้าไว้
โอ้
มันทันโดนย้อนลงไป
ขี้กระเดียนเด้อ
ขี้กระเดียนก็ไหว
บ่
บ่เดี๋ยวขี้เดียดอะ
บ่
มันกินบ่ได้อะ คนห่ามันกินบ่ได้อะ มันเค็มก็กินบ่ลงแล้ว
เอาใส่ไว้รถดิหรือว่า
รอเบิ่ง
รอก่อน
ถ้ามันก็กินแล้วน่ะ มันก็บ่กินหรอกมันกินหอยมันกิน
อิ่มแล้ว
กินแล้ว ได้ไงต้องได้สิน่ะได้ในร้อนบ่ได้หรอก
อ๋อ
ครับเบิด นี่จุดสองแผ่นตรงนี้ให้ดึงขึ้นหน่อย น้ำ
ว้าว
ลงไป เข้าน้ำนั้น รุนแน่น
เข้าน้ำบ่กินแล้วบ่
เอาเดี๋ยวรุนแล้วมันก็มันกินระวังบ่ได้อะ มันลงวะ
เป่าไว้
น้ำน่าจะมีปูน่ะ หูนี่มันไล่โซ่เลยตัว มันก็สั่นอยู่ กินลงไปบ่
ดึงเอาดิ
ปูเลยเนาะ มันปู มันปลาไหลดึงยาวเลย
บ่
มันกินปูเลย ครับเรา ปลาไหลดึงยาวเลยนะ
จูดลงไปแล้วท่านบ่ เอาค่อยเล่นกับมันหน่อยดิ
อ๋อมันจะดึงไปเป็นสุดเลย
บ่
ไม่ปูเลย ลูกเล่นอยู่ดิมันปลากระได
ตึงบ่ล่ะ
มันเงียบไปสิ มันแค่บ่ฉลาดปลาก็ได้ โอ้มันอยู่ตรงนี้
นะ
มันบินบินอ่ะ โอ้กูละ
ดึงมันบ่ถอยเด้อบ่ โอ้โห
ตับนี่
บ่ได้
มันก็ไหลมันงอกตรงนี้ นั่นไปที่ไหนถึงก็ทึก หูไหล
โอ้ใช้ความอดทนสูงดิ
<coughs> ใจเย็น น้ำแห้งจะน้อยคนหาปลาจะไม่ ฟังแล้วหาร้อนขนาดนั้นไหมที่บ้านเขา
บ่
ไหลของตรงนี้
อืม
ขึ้นก็ไปหานกกัน
นอกบ่สะเด็ดขึ้นเลย
นะ มันลอยมันค่อยจะมีหัวเอาหากิน มันบืนมาไหม
มันบืนขึ้นวังน้ำท่วมดิโอ้ผมได้ปลากินตั้งหลายในส่วนผมนะ น้ำห้วยขอนแก่นนะ โอ้ยไล่คุบปลาหลดได้20 โต30 โต น้ำส่วนนะ
แต่ว่าน้ำมันขังไง
น้ำมันลงเร็ว
มันบ่ทันนั่น
มันลงบ่ทัน เอ้าก็ ประมาณบ่ถึง10 นาทีอะน้ำลดลงไปทางล่างแล้วนะ บ่ถึง5 นาทีซ้ำนะ หล่อนเขาหลอนปิด
หลอนแห้ง
มันหลอนแห้ง
ร้อนก็ลงมาทันแล้ว
น้ำลงบ่ได้อ้าวก็โอ้บ่ได้2 โลพุ่นติ ถึงปลาลดถึงปลาเข้า ปลา
คางคก
แล้วกลับจากโมงครับเนี่ย
แล้วก็กลับแล้ว
เหรอ โอเคผมสิกลับก่อนดอกเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
บ่ทันได้เห็นปลาไหล
เออเดี๋ยวหน้าบัดมาคออีก
เห็นหูเลย
เออ ครับ โอเคครับ ก็ดูคนหาปลาไหลนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหาดูต่อนะครับ ว่ามีอะไรอีกนะครับ
คลิปต่อไปจะไปไหนก็มาดูกันนะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ เพื่อนๆ นะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ทั้งชมคลิปและหนังขายยาให้มาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม
เอ้า ใหญ่มานี่อีกแล้วติเนี่ย ได้บ่ หกตัว